สวัสดีครับวันนี้สับเกียร์หมานะครับวันนี้เราจะมาใน EP ที่ 2 นะครับ EP นี้เสี่ยงมากผมพูดเลยวันนี้พอถ้า EP นี้ออกไปปุ๊บแม่บ้านต้องรู้แน่ครับว่าผมซื้ออะไรไปเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมจะพาไปดูหมวกนะโอเคเนาะ
ไป
ไปเลยไหม
ไปเลย
ไปยังไงกระโดดดีกว่าไหมกระโดดดีกว่ามันดูเท่แบบดูนะครับผมจะกระโดดไปข้างใน
โดดไงอะ
อ้าวพีท อะไรวะเนี่ย ถูกแล้วสวัสดีครับสับเกียร์หมาวันนี้นะครับ EP ที่2นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ยหมวกกันน็อคนะครับว่าผมมีหมวกกันน็อคกี่ใบแล้ววันนี้จะพาไปที่ร้านด้วยวันนี้ผมจะไปซื้อหมวกกันน็อคนะครับ
ได้ข่าวว่าแอบเมียไปซื้อ
แม่บ้านรู้ในคลิปนี้แหละ เริ่มที่อะไรก่อนนี่ดีกว่าครับใบแรกนี่นะฮะ ใบแรกเลยเป็นทรงสปอร์ตนะครับอันนี้เป็นของ LPG เฮ้ย NGV ไม่ใช่นะครับเป็นของ AGV นะครับวันนี้ อันนี้เป็นของ อันนี้มันไม่ใช่ของแท้อันนี้ผมซื้อตอนที่ผมมีรถคันแรกน่าจะเป็น อะไรนะ CB 650F นี่ น่าจะราคาประมาณ 5-6 พันมั้งครับไม่แน่ใจนะครับหมวกใบนี้แต่ก็ใช้มาถึงทุกวันนี้อันนี้ก็ยังใส่อยู่นะครับเวลาขี่แบบ PCX หรืออะไรต่างๆหรือว่าออกไปข้างนอกก็ใช้หมวกนี้เพราะว่ามันง่ายครับมันเร็วแล้วก็ไม่ต้องระวังมากนะเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แรงมากนะครับอันนี้ใบนี้โอเคนะอันนี้เป็นใบแรกที่ขับรถ motorcycle เลยใบนี้ ใบที่2เหรอครับนี่นะฮะนี่นะครับใบนี้อะไรนะยี่ห้ออะไรนะชักเหรอใช่ไหม
ชาร์ก
ชาร์กนะครับอันนี้
คล้ายๆชาร์ปหรือเปล่า
ไม่ใช่ชาร์กมันเครื่องหม้อหุงข้าวบ้าเลยอะไรวะเนี้ยนี่นะฮะใบนี้มันจะออกแบบเขาไม่รู้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรทรง
หม้อหุงข้าว
naked เหรอผม ไม่รู้นะครับ
นักเก็ตที่มันไก่ป่ะ
ไม่ใช่นะมัน naked ไอ้บ้า
อร่อย
นี่ หมวกใบนี้ไม่ค่อยได้ใส่เลยนะครับแทบจะไม่ได้ใส่เลยมั้งนะแบบวันนี้มันก็ซื้อมา หลังเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเนี่ยเริ่มแบบไม่ดีแล้วอ่ะมันกรอบข้างในมันกรอบมากเลยเนี่ยไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
มันหักแล้ว
หักแล้วอ่ะ โอเคนี่ก็ ใบที่2ใบไหนอีกนี่ใบนี้ นี่ซื้อมาแพงนะครับใบนี้
ยี่ห้ออะไรครับ
อะไรผมเรียกอะไรแอเรียแอร์ไลน์เนี่ยผมไม่รู้เขาเรียกอะไรก็ใครรู้ว่ามันเรียกอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ <laughs> คือผมก็เรียกว่าหมวกแอเรียแอร์ไลน์แต่ว่าญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรนะ
arai
arai อันนี้เป็น Limited นะครับ Limited Edition นะครับไม่รู้ปีไหนแหละตอนนั้นซื้อมา 20,000 กว่าบาท 20,000 บาทนะครับไม่แน่ใจ 26,000 มั้งนะ
อืมแพงเหมือนกันนะ
แพงแล้วก็ชิวนี่อีกไม่รวมชิวนะครับชิวนี่อีกประมาณน่าจะ 3,500 นะ 3,500 นะประมาณนี้นะ
ตายตาย
ประมาณ 3,500 นี่ไม่รู้ครับก็กดไลค์กด
เมียรู้ไหมครับ
Subscribe ด้วยครับเพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วถ้าเมียจับได้คลิปนี้ออกไปนี่เมียรู้แน่นอนนะครับว่าเราซื้ออะไรมั่งเกี่ยวกับหมวกแล้วครับเพราะเมียไม่รู้เมียรู้แค่ว่าซื้อมาใบละเท่าไหร่นะ
ตบแล้วแหละ
3,000 2,000 นะครับก็ตามสไตล์นะครับแล้วก็หมวกใบนี้ชอบนะครับหมวกใบนี้ใส่แล้วมันรู้สึกแบบมันไม่ได้หนักนะมันดูเหมือนใหญ่ๆนะแต่มันเบานะเนี่ยยี่ห้อเนี้ยอะไรเนี่ยผมเรียกยี่ห้ออะไรนะครับ
อะไรอีก
<laughs> อะไรอีก บางทีก็เรียกแอโร่นะ <laughs> นี่นะครับแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกจะมีไม่ตอนนั้นหรอกผมถอดออกไปเพราะว่ามันเจ็บหูมันเหมือนบลูทูธอ่ะผมซื้อบลูทูธมาใส่ด้วยแต่ว่ามันเจ็บหูนะครับก็เลยแบบถอดออกไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรราคามันก็โหดใช้ได้นะครับแต่ว่าใส่ดีครับเบาแล้วก็มันจะแตกต่างจากอันเนี้ยมันคนละแบบก็เข้าใจนะว่าที่เขาพูดว่าใส่หมวกแบบเนี่ยหมวกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกับหมวกแบบเนี้ย มันแตกต่างกันนะครับเวลาใส่หรือเวลา เรารู้สึกไงอย่างเงี้ยเราใส่ไปเวลาเราขับเร็วๆปุ๊บเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะอย่างเงี้ย
อืมกระพือกระพือ
แงนแงนแงนได้กระพือกระพือว่าอันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยดูเหล็ก
อืม
<laughs> เอ้ยอินเด็กเนี่ยอันนี้เป็นหมวกอยู่บนห้างนะครับอันนี้ซื้อมาให้ลูกนะ แต่มันก็ดูดีนะเนี่ยอันนี้สั่งมาจากจีนมั้งไม่แน่ใจ
อืม
นี่มีอะไรด้วยอตกด้วยเฮ้ยมอก
มอก
นี่ไง ได้มาตรฐานนะที่บอกให้อาจารย์แต่ไม่รู้มาตรฐานอะไร บ้าบอจริงๆเชียวโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปดูหมวกอีกหนึ่งใบนะครับอันนี้เมียก็ไม่รู้นะครับทุกคนปิดเป็นความลับนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแอบไปวันนี้ผมอยากไปซื้อหมวกอีกหนึ่งใบเพื่อเอามาขับกับเจ้าถุงดำนะครับ Triumph Bonneville ว่าคือ ผมจะใส่หมวกแบบนี้ขับ Triumph มันก็ไม่ใช่ถูกไหม นี
หมวกอะไรอ่ะ
่น่ารักไหมโดเรมอนนี่หมวกลูกหมวกลูกนะใส่แบบนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับเพราะว่าวันนี้แผนเราจะแตกเมียจะรู้นะครับว่าหมวกของเรามันใบละเท่าไหร่โอเค let's go ไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปร้านอะไรนะชื่อร้านอะไรนะอาจารย์ Helmet Shop นะครับไปดูว่าหมวกกันน็อคแบบไหนมันเหมาะกับรถ
helmet
Triumph ไปครับไป ถึงแล้วนะครับนี่ถึงแล้วหน้าร้านข้างหน้าเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้หมวกแบบไหนไปขี่เจ้า Triumph นะครับไปเลย ที่นี่มาไม่ยากนะครับมาตรงเส้นอะไรนะซอยลาดกระบัง38ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มาร้านนี้มันอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆเลย
นี่ครับ Helmet Shop
สวัสดีครับสวัสดีครับมาดูหมวกหน่อยครับ ใบนี้คือไม่เต็มใบหมวกไม่เต็มใบ
อ๋อ
แต่มันขับง่ายสะดวกสบายดีเหมือนกัน
แต่ไม่มีไซส์
ไม่มีไซส์ดันเสือกหัวโตอีก
เออหัวโต
เกิดมาแม่งหัวโตแต่โง่นะแต่หัวโตเสือกหัวโต <laughs> พี่ต้องถามหน่อย
มีสามตัวให้เลือก
ทำไมคลาสสิกมันต้องใส่หมวกแบบเนี้ย
มันคือหมวกทรงเนี้ยมันมีมาแบบมันเป็นหมวกแข่งมอไซค์เมื่อประมาณแบบ
อ่า
760 50นะ
อืมอืม
มันเป็นหมวกทรง cafe racer อะพี่ใช่กับใส่กับ
อ่า
Triumph พวก Custom R เนี่ยเข้ามา
อืมอืมอืมอ๋อ
ก็คือจะทำแบบเหมือนย้อนยุคไปวินเทจเลย
อ่าก็เลยอยากรู้ว่าขี่ Triumph มันต้องใส่หมวกแบบนี้ด้วยเหรอ
จริงๆทรงนี้ก็ของ Triumph ก็เข้านะมันจะเป็นแนว Scrambler เลยนะ
อืมอืมอืม
มันจะเป็นทรง Scrambler
เห็นเห็นเยอะอยู่พี่เห็นคนใส่เยอะมากแต่ผมว่ามันก็ไม่คลาสสิกเท่ากับพวกเนี้ย
ใช่ใช่มีใส่เยอะ ใช่อันนี้จะดูแบบคลาสสิกจ๋าเลยอันนี้มันจะดูกึ่ง
ใช่ไหม อืม
modern ร่วมสมัยหน่อย
อืม ใจอยากได้เป็นสีสีแต่ว่ามันไม่มีไซส์ไงแต่ว่าไม่เป็นไร
ตอนนี้ไซส์ใหญ่สีเริ่มค่อยๆน้อยครับ
ไม่มีแล้วเหลือใบสุดท้ายพอดีเลยพี่ก็
เปลี่ยน
สองข้างเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะเป็นสองข้างกลางออกก็ได้เลย
ใช่ เสียเงินจนได้
อืม
บอกแล้วอย่าดูไม่ดู โอเคมีของแถมด้วยครับ
รับประกันยังไงก็คือ1 ปีสีลอกสีแตกไม่เกิดจากการใช้งาน
ครับ ครับ
สมมุติถ้ามาเคลมนำกล่องใบสีแดงและใบเสร็จมาด้วยทุกครั้ง
อืม อืม
นะครับ
โอเคครับ <laughs> แล้วก็ใส่ไปด้วย โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ
พอดีมาซื้อหมวกร้านพี่เขานะมาดูดิว่าพี่เขามีอะไรให้ดูมั่ง
มีคอ full โยชิครับเป็นคอ
ครับ
วนตามนี้ 18 นิ้วเน้น
ครับ
performance อย่างเดียว
ร้านดีบริการดีมากนะครับเพราะว่าอันนี้ผม search มาหลายที่และหลายร้านแล้วที่นี่บริการถือว่าโอเคเลย
ฝากติดตามด้วยครับ
ที่ร้านด้วย
ฝากร้านด้วยครับ helmetshopbkk ครับ
นี่ข้างบน อ่ะโอเคฝากร้านด้วยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเค
ได้ฝากร้านด้วย ครับ สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ <laughs> ทอด แทนแทน นี่ก็จะมี ใบรับประกันให้เหมือนเดิมว่ามันจะมีใบอะไรนะเขาเรียกว่าใบอะไรนะคู่มือหมวกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิลมานะ ไงล่ะสวยไหมอาจารย์ มาครับวันนี้เดี๋ยวผมจะใส่หมวกเหมือนอะไรเลยเดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วก็ไปลองดูครับว่ามันเป็นยังไงแต่ละใบนะครับเวลาเราใส่ขับ Triumph นะฮะเพราะใบนี้ผมจะใส่ขับ Ducati นะครับเนี่ยใบเนี้ยสองใบนี้จะใส่ขับ Ducati ส่วนใบนี้ก็ใส่ขับ Triumph นะครับที่ซื้อมามาลองดูใบนี้ก่อนนะฮะ โอเคไป เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราลองใบใหม่เลยโอ้ยร้อนเวลาถอดหมวกนะครับเขามีเทคนิคนะครับไม่ใช่ดึงอย่างนี้นะฮะดึงอย่างนี้คอขาดนะฮะ <laughs> เขาต้องให้ข้างหลังนะครับเขาต้องมาข้างหลังอย่างนี้เหมือนว่างัดประมาณนี้ นะ
อืม
ใบนี้ดีกว่าโหใบนี้แบบเวลาใส่ต้องแหกกว้างๆนะครับแหกอย่างนี้นะแหก
ไซส์เล็กไปหรือเปล่า
มันเล็กแต่ตอนนั้นไม่รู้ไงซื้อใช่ป่ะตอนนั้นก็ซื้อมาเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ซื้อ XL เราก็นึกว่ามันใหญ่แล้วตอนนั้นอะ
อืม
เวลาใส่นะครับใส่แบบนี้
โอ้โห
โอ้ย โอเคป่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกัน นะ โอ้ย นี่อันนี้ลองไปนะครับอันนี้ จากที่ลองมามันรู้สึกดีนะครับมันรู้สึกแบบมันโล่งๆเพราะว่าเนื่องด้วยไซส์ด้วยมั้งไซส์ที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย โอ้โหดึงนิดเดียวเองอ่ะนี่นะครับจะมีเขาเรียกอะไรนะแป๊กตรงเนี้ยมันเป็นแม่เหล็กให้เราดึงซีลขึ้นมานะลองไปดูนะครับว่าจะเข้ากันไหม
อืม
โอ้ย มาเอ้ยร้อนก็สรุปนะครับโอ้ยเดี๋ยวถอดก่อนไม่ไหวแล้ว
ถอดก่อนถอดก่อน
โอ้ยเจ็บหู สรุปเลยว่าผมว่ามันความรู้สึกมันก็แตกต่างนะครับแต่ละใบแต่ละอย่างนะครับแต่ละใบแล้วก็แตกต่างกันตรงที่ว่า ผมไม่ได้มองนะว่าแบบไหนมันเหมาะกับแบบไหนอะไรเงี้ยรถประเภทนี้เหมาะกับแบบนี้แต่ผมมองว่าเกี่ยวกับเรื่องความพึงพอใจด้วยแหละ แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะครับผมไม่รู้ว่าค่านิยมหรือเปล่าหรืออะไรในการใช้หมวกกันน็อกขับรถรุ่นแบบนี้ผมจะใช้แบบนี้ ดีไหม
โอ้
โอ้ยใส่ไม่ได้หรือจะเป็นแบบนี้ดีโดเรมอน
เข้ากับรถดี
เนี่ยพยายามมาใส่ดูว่ามันจะเหมาะสมหรือเปล่านะไป
<laughs>
คอนนะคอนนะกีนี่นะอันตะเนตะยีนี่นะอันดะยูเมโกนะยูเมกิ
เสียงรองเท้าอ่ะ
อานิกายูเมโบ
มันคงไม่เหมาะจริงแหละอันเนี้ยโอเค ก็ขอบคุณนะครับโอ้โหกับ EP แรกนะครับที่มีคนกดติดตามมีคนกดดูนะครับเป็นยอดหมื่นได้ไหมเกือบๆนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอช่วยกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็โอ้ยังไงดีโอ้ยังไงดีโอ้ ยังไงดี EP ต่อไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปติดทะเบียนที่ศูนย์พระราม 5แล้วครับงั้น EP นี้ไปดีกว่าขอให้ EP ที่ 3 มีนะครับเพราะว่า EP นี้เมียผมต้องรู้นะครับว่าผมซื้ออะไรมามั่งนะฮะในราคาเท่าไหร่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย